ทูบเบอร์ด้วยว่าสั่น เบลเบลเบลอยู่นะ
ไปข้างล่าง
ฉันอยู่บ้านตุ่มนะทุกคน
มีนิพาน
โอเคบ้านเชื่อมได้
ว่าทำไมเว้ย ตอนแรกเห็นชื่อก็เริ่มตกใจแล้วนะอีเจมมีงูเอ้ยแปลกนะก็ไม่ได้ต้อง ไม่ได้แบบเอะใจเพราะว่าแบบนึกว่ามีคนชื่อเหมือนพิกกี้อะไรเงี้ยพอกูไปดูพอไปดูเกมพีได้กูรู้เรื่องเลยพิกกี้มาแน่นอน
เดี๋ยวจะมาพูดแอกดัก
เฮ้ยเบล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 คนนี้ไม่เบลคนนี้น่ารัก
พี่แกล้งน้องเอ้ยพี่กี้ไม่ได้แกล้งหรอกพี่โจ
<chuckles> ดู <chuckles>
น้อง
นานๆเปิดดอก
กูมึงมีวิธีตรงนี้พาให้กูแบบยืนนานๆเลยอีดอกแป๊บเดียวกู
ไม่กูบอกไม่ได้ว่ามันต้องแล้วแต่
ตรงกูเข้าดิน
มันต้องแล้วแต่คนว่าคนไหนชำนาญตัวไหนมึงมันไม่เกี่ยวหรอก
เอ้า
อย่างเช่นมึงเนี่ยรสชาติมึง
อืม
เอ้ย
ก็เล่นที่ผ้าเป็นนะตรง
ไม่เห็นเหรอวะ
พี่นี่เล่นปิงไม่เป็นเลยพี่ไม่เคยหยิบปิงเลยพวกแกเห็น
โอ้คุณ มาก
อีเหี้ย
ไม่เห็นน้อยน้อยมากนอกจากเด็กใน YouTube มาขอถึงจะเห็น
ร้อยจริง
จดแดดดิกไว้
พี่ไม่เล่น
จดจด
โอ้ย
พี่แทบจะไม่เล่นปิงเลย
มดก่อนมด อีกแค่มด
นอกจากว่าเด็กเด็กใน YouTube มันมาขอใช่ไหมพี่กี้
ใช่
ออกมาออกมาพี่โซออกมาออกมาเร็วๆออกมา ออกมาไอ้เหี้ย
เข้ามาแล้ว
มุดท่อมุดท่อเอ้ยมุดท่อมุดอง
มีมุดวิ่งได้ต่อ
แต่ละคนคือไม่ปราณีน้องเลย
เข้ามา
ว้ายอีดอก
เฮ้ย
ฉันแอบแล้วนะ
มาก็คือไล่หวดกูอย่างเดียวเลย
หน้าเทา
รู้ไหมเหตุผลที่น้องยืนนี่ว่าอะไรน้องกำลังวีน
อีเหี้ยตามแฟดเป็นไหมเนี่ย
เออกำลังวีนเชื่อว่าอย่างน้อยอดอีอดตอนมันต้องด่าพี่โชว์บ้างแหละใช่ไหม
ไม่น้องไม่รู้น้องจำชื่อพี่โชไม่ได้ แต่ตอนที่พี่กี้บอกว่ายูริชุดนอนเป็นพี่โชอ่ะน้องวีนหนักเลย
โดนตี วาย โดนตีทีนึงนะโดนตีแล้วทีนึงโดนตีแล้วทีนึง
คือ วิน โกรธใครมากที่สุดในน่ะ อะไรวะ
ก็น่าจะมีคนเดียวแล้วแหละ
เกี่ยวใครที่สุดใช่ไหม
เออ
ว้าย
ยูริชุดนอนกับยูริชุดคริสต์มาส
ตะกี้ ตะกี้
โอ้ย
ว้าย
อ่ะ
ใช่
โอ้ย
<laughs>
อ๋อเกลียดจุด
พี่กี้ทำอะไร พี่กี้ทำอะไรอ่ะ
ปวดมากจะจองร้านตอนสองกันแบบ
มือพี่ลั่นพี่ไม่เคยแกล้งผี
โอ้โห
แล้วกด <chuckles> ที่จะแปะอย่าง
ก็แค่คุณ
อีเหี้ยควันอะไรขึ้นวะ
รออยู่รอพวก
ข้างล่าง99แล้วนะ
โจกโย ทีเดียวนะแดงโจกโยโจกโย
โอ้ย
ทำไมทำแบบนั้นได้วะ ฉันอยากทำได้เหมือนเขาจังเลยอ่ะ
ทำอะไรดิกี้
อ๋อ นี่ไง นี่ไง กดคลิกขวาแล้วเดิน
ใช่ไง
นี่พวกเธอ ฉันทำได้แล้ว
วะ
เอาอีดอกทอง
เออเออเออ
ไปตีมันสิ เดี๋ยวแฟดให้ อ๋อมันแกล้ง มันแกล้ง
ตีมัน
มันแอปมันแอป
ตีมัน
มันแอปปิง มันแอปปิง อีผีตัวเนี้ย
ทำงานแอปพลิ
นี่เธอดูฉันเดินได้แล้ว
โอ้ยโจกโย
กู มีน้ำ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 
โอเคโอเคโอเค
เป็นหนึ่งที่คลายเครียดดีกว่าหลอกเอ้ยผีเราเครียดกว่าเดิม
อืม
เอ้ย
ขาว
พี่กี้แต่ว่า
เหี้ย
เออ
ว้าพี่กี้โอ้ my god มาแล้วโอ้
ฉันไม่ได้บังฉันไม่ได้บังเลย
โอ้ โอ้
อุ๊ยอาว่ะชิบหายแล้ว
โอ้
<laughs> เอียเดินไปโคตรไวเลยไอ้สัตว์
เล็กอะ
ห้องเจอคนในตี้
โอ ย
เจอคนในตี้เดียวกันสี่คน แล้วก็รุมยำกูด้วย
พี่กี้ทำมาอย่างนี้ได้ไงไม่ได้
ยำยำนางยำนางอะตอมพร้อมเสิร์ฟ
ฉันก็ทำให้มันหน้าเทาให้อยู่นะ
หนูบล็อกทางผีอยู่ บล็อกทางผีเป็ดมึงอะ
โอ้ย
สังเกตเลย ดูดีชุด คิดมากอะไม่ค่อยใช้อนุเลยแฟด
วิ่งมา
นั่นเฉย
ขนาด
นั่นเฉยหน้าวายแต่นั้นอะ
อุ้ย อีเบลเดินโคตรไวอีสัตว์
ใช่
พี่พาโจ
ชุดคิดมากคือแบบ มึงไม่ใช้กล้องเลยแต่มึงใช้วายกับยันเนี่ยไล่หัวกูยับเลยอีดอก
นิพาจะไม่ส่ง
โจโจนะโอ้
นี่พามันจุกอยู่ไหนวะ
ยตาแดงอะ
พี่จะ
เธอ
หัว
ถ่ายเองยังไม่ต้องถ่ายนะ
4 โมงใช่ไหม
โอเค
พี่ค่อยถ่ายอีกคนหนึ่ง
โอเค
อุ้มมุดได้นะ
ยัง
ว้ายโดนขังโดนขัง
แต่พี่บอกให้
ไม่ต้อง
โอเค
นี่ฮะมันมาเอาฉัน
มันมุดได้
มันอุ๊ยมันออกมาแล้วมันอยู่ลานกว้างตอนเนี้ยผีอยู่ลานกว้างเฟดว่ะ
ไม่กดท้องไม่เจออะไรเลย แม่
ทำได้กันหมดเลย
ห้องนี้มันหายากมาก
นี่พาลงไปหาผีทำไม
ดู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 อยู่นี่นะอยู่นี่นะ
อ๋ออ๋อขึ้นมาแล้ว โชว์ไปช่วยตุง
แล้วพี่กี้เห็นตัวกระตุกปะ
กูยังไม่ได้ทายังไม่ได้ทำเลย
ตัวมันกระตุกไหม
ไม่เห็น ใครกระตุกนี่ฉันเดินได้แล้วตลกอ่ะ
อู้อู้อู้
มันเดินกระตุกใช่ไหม
มันเดินทำไมมันเดินเขย่งอย่างนั้นวะทุกคน
ไอ้เหี้ยเบลมึงตายนี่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 
<laughs> มันน่าเทา
โอ้ มุดได้สูง
<laughs> เอาไม่มีกล้องก็ทำได้เหรอไม่มีกล้องก็
มามุดมา
น้ำมนต์
ทำได้เหรอ
ใช่ใช่ทำได้น้ำมนต์น้ำมนต์
เออ
เอาแล้วทำไมฉัน
น้ำมนต์ค่ะ
บอดบอด
ทำไม่อุ้ยเชี่ย
บอดแต่ก็คือโดนตามปั่นจัดติดเร็วมาก
เออโคตรโคตรไหว
ชิบหายแล้ว
อุ้ยอุ้ยเจ๊อุ้ยเนี่ยต้องจูบแทนเลย
สู้ๆนะพี่โซไปเอายาแล้วบ๊ายบาย
ไหนอะ
โอ้จริง
พี่กี้มาเปิดหน่อยพี่กี้เปิดหน่อย
มันไปแล้วหลุดแล้วนะ
เวิร์กในถึงตอนเดินมาได้อ่ะซื้อมาแต่กูไม่ได้ใช้
มันหายไปทุกคนผีหายไป
คือจะแจ้ง
<laughs>
ช่วยด้วย
มาขึ้นบันไดมาเร็ว
มาแล้วว้าย
นะ อ่า
ขึ้นมาขึ้นบันไดมาให้ได้
นี่โจร้องเพลงฉันต้องฟัง
เทาเทา
ฉันต้องฟัง
เออเออเออ
เออเป็นสาว sniper ดักยิงอยู่แล้ว
เออโอเคกูจะมาดับกูจะมาแก้แค้นค่ะคิดว่าผีเป็น พี่โชพี่ตุ้ง
แกไม่เจอยาเหรอวะอีภูมิ
ภูมิแล้วก็พี่
แล้วดู
ไม่เจอเลย
ใคร วาย เรา sniper วาย
นี่ โชว์ดู
พวกผีเป็นสี่คนนี้เราจะเล่นกูไล่ยำแม่งเลย
โอ้ย
ไม่เกี่ยว
ดูโยมาไล่กูไอ้จ้า
อืม
วิ่ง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 
ว่า ตกใจพี่ก็ตกใจ
สวดกันมั้งดิ ไม่ได้สวดกันเนี่ย
หน้าเทานั่นน่ะ
โอ้ยตอนนี้มีทูบตัวห้องมีทูบ
<laughs> มีทูบมันไม่มีใครไปจุดเลย
ทูบ มีทูบ มีมาเก็บที่คนนี้ว่างๆมาเก็บทูบหน่อย
วาง
ไม่ว่างเลยพี่สวดอยู่
หวาย
โอ๊ยช่วยด้วย
ตะปู
ดอกอะไรอ่ะ
ตะปูอยู่ไหน
มา
มันเฟดแล้วมันหลายใจ
โอ้คุณอยากบอกว่านินการว่างั้นคนไทยด้วยกันใช่ไหม
มึงเป็นอะไรกับกูไอ้สัส โอ้ยไอ้เหี้ยดูดก็แรง
ไอ้ภู ไอ้ภูเอฟไอ้ภูเอฟเดี๋ยวไปไหวให้ไหวทีนึง อุ้ยบ้านไปแล้ว
อย่ามายุ่งกับกู ไปกูไปเถอะ
ไอ้ภูเอฟไอ้ภูอยู่ไหน
เบลบอกกูจักจะ
มา
โอ้ยว่า
ร้องไห้
อุ๊ย
ภูภู ออกมา
เป็นได้
ภูออกมาภูออกมาภูออกมา
กูก็ตีมัน
พี่โยแฟดดิเออสวย
อืม
ไอ อา นี่เออน้ำมนต์สอง
มึงคนไทยนะมึงสงสารเขาหน่อย
โดนก่อนดูก่อนแดงแล้วเนี่ยโอ้ยได้ได้เหี้ยได้
เราไม่พูดกันเรื่องฮีโร่แน่เลย
ไปกูไป
เราไม่พูดกันเรื่องฮิวดิกโมโห ภูโอ่งโอ้เดี๋ยวชี้ให้เดี๋ยวชี้ให้ เอามึงเอามึงเอามึง
โอ้ย
ไว้โอ้โหมันไปเอาน้ำแล้วขึ้นมาได้อีก
คงอยู่นี่
โจ๊กโยไม่มีอะไรกูเล่นเลย
เออถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
ถ่ายแล้วโดนไหมน่ะ
โดนพี่กี้นั่นแหละไม่ต้องเสียถึงเลย
โอ้ย กันแตกไปแล้ว ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยกันแตกไปแล้วกันแตกไปแล้วกันแตกไปแล้วนะ
มุด วาย
เฮ้ย อีปูมตายแน่
แตก
มานาบูด วนออกมาวนออกมาอ่ะ
ตาย
ผิด
ไม่มีใครฟังตะปูเลยวะ
เออ โชว์ตะปูอีกเล่มหนึ่งมันกูรู้เลยเป้าหมายต่อไปไม่เป็นไข่ที่ดอกวิ่งมาแล้ว
หาไม่เจอ
เจ็บแล้ว
เห็นปะ
แล้วมาไล่
ตะปูตะปูตะปู
ตั้งแต่ต้นเกมนะมึง
หาตะปูไม่เจออะ
ตะปูอยู่สายล่างตะปูอยู่สายล่าง อ้าว
เดี๋ยวดักถ่ายให้ อ่าฮะ
พี่โซ sniper
เฮ้ยกูรู้เป๋ วิ่ง
พี่โจ
ตูน
วิ่ง
ตูน
วิ่ง
โอ๊ย
วิ่งแบบพี่ตูนไง
ไม่ห่างยายแล้วไปเซ็ตพิธีก่อนนะห่าไม่ว่าไม่ชนะหรอกตอนนี้อะ
เออ
เดินไวจังวะ
หาพิธีหาตะปูไม่เจออะวนหาแล้วนะ
มันแตกออกแล้ว
ไหนวะ
ไว้ไว้โอ้ไม่ ไม่ใครมีอะไรไหมไม่มีตายจริงๆนะเนี่ย
อ๋อนี่เหรอได้เดี๋ยวพี่ไป หาให้
ตายนะตายนะ ทีนี้ทำไมมันไล่แต่กูข่าวอ่ะ
ชิบหายแล้ว
พี่จูได้เลยนะแบบข่าว
มันเริ่มหงุดมันเริ่มเป็นแล้วนะมึง
อีกู
มันเริ่มเป็นแล้ว
เออแต่มันยังลงแฟดไม่เป็น รู้แต่กี้มันตามบักหลาดเก่งมากเลยอะ
อีเหี้ย
โหจ้องกูไม่หยุดเลยอ่ะผีตัวเนี้ย
ที่ประตูที่ประตูประตูประตู
จ้องแบบต้องเอาเล็งที่คนนี้คนนู้นแบบ
เอาให้99แล้วก็ไปจุดเลยก็ได้เอ้ยไปจุดประตู
ในที่สุดก็ได้สู้กัน
ไม่มาแล้ว นี่ไง
อ้าว
แน่
สาวอะไร
แน่แน่
เข้าไปเข้าไปกัน
อ่า หลุดหลุด
เอ
ตรงก็มีอย่างจุดแล้วครับ
อ ได้
กี้ชุบเพื่อนได้ไหมชุบเพื่อน
แต่ว่าต้องมีคนไปสวดคนหนึ่งอ่ะ ไปสวดคนหนึ่ง อย่างหนึ่ง
สวัสดีพี่สวัสดีโอมิยาโจโยสวัสดี
ตรวจอยู่
โชว์สวดสวด
โอเค
แต่มันไม่มีของเล่นเลยนะทางนั้นน่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรจู
แต่
ไอ้พวกมาเล่นโอ่งกับประตูหน้าต่างอย่างนี้
ต้องชุบให้ได้ไม่งั้นจะจุดไม่ได้
ถ้าสมมติว่าเกมนี้มีหน้าต่างไหนผมไม่ปิดหน้าต่างทุกบ้าน
ต้องชุบ
โอเค
ได้นะอย่าให้มันแบบเป็น
ดรอปวิญญาณดิ ต้องชุบแล้วจะชุบแล้ว
เอ้ย
นอนผ่าช่ำมา
นั่นไงกูว่าแล้วเฟดขนาดนี้
ไม่ เพื่อนมาเอากูปะ
มาเอาแล้ว เฮ้ยมันเอาพี่มันเอาพี่
พี่โชว์สาว sniper ไม่เอา
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ไม่เคยมีไวจัง
99 ยังตอนนั้น99ยัง
99แล้ว
โอเคโอเค
ทุบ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 ต้องทุบละต้องทุบละ
ไม่ มันอยู่กันหนูอย่ามาอานะอย่ามาอานะมาตีอยู่ตีอยู่
ชุบได้ชุบได้ชุบได้อยู่กับกู
อยู่กันหนูมามามึงมาต่อไหม
กูคิดไปเองหรือ
อ้าว
โอ้
เปล่าวะ
ชุบอยู่ตรงไหนโชว์
หมวก หมวกกับไอเนี้ยมันคนละสี
ตรงนี้
โอเคโอเค
กี้
พี่รอจุด
อีเดียวกันอีโต
นี่มันสีเดียวกันใช่ไหม
พี่กี้
ขา
ใช่มึงดูดี
ชุบเสร็จยัง
ไม่มีที่ชุบ
เอ้าอีดอก
มันไล่มีคนชุบ
ๆกูจะยากูจะยากูจะยา
แล้วคนชุบแล้วคนชุบ
วางโซนโน่นเก็บเอง วางแล้ว
หน้าเทา
ขึ้นเลยก็ได้ขึ้นเลยขึ้นเลย
อ้ายอีควายมึงตีโดนได้ยังไงวะ
ตู้เลยตู้เลยตู้เลย มียาไม่ใช่หรอ
กันแตกแม่ออกแล้ว ชุบได้ไหมเนี่ย
ตะกี้ตะกี้กูจะตื่นแล้วอีกแป๊บเดียว
เร็ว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 
ตะกี้เราตื่นแล้วตื่นแล้วตื่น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  สุขภาพดี
อีเหี้ยเอ้ยมาเอาฉัน
โอ้กันชน น้องข้าบอกน้อง
โอ้ยช่วยด้วยฉันจะตาย
ตะกี้ตะกี้
มันเป็นของที่เคยซ่อนเอาไว้
อีเหี้ยอ้อ
โอ้ย
ไม่เป็นไรต้นเกม ยังเรายังไม่ได้ฆ่ากันแต่เท่า
โป๊ะละกู
ชุบก่อนชุบก่อน
ไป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 
อุ้ยตัวนี้มียาเหรอ
มียามียานะพี่มียา
เปิดหีบรอเปิดหีบรอคนหนึ่งเดี๋ยวพี่ดูให้
ไม่มียาตะกี้ตะกี้มีอะไรดีปะ
มียากลางแมป
เออเออ
เดี๋ยวหนูไปเอามาให้อยู่ตรงนี้
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องพี่มีเกาะอยู่
ต้นอ่ะโอ้ นี่กูถามพี่กี้ขนาดนี้กูโอ้โหกูไม่รู้ว่า
แอมพี่รัวแน่นอน
ช่วยหน่อย
พี่กี้พี่กี้เอฟหน่อย
ว้าย
ตะกี้เอฟด้วยตะกี้
เอฟอันนี้เขาบวกกันอยู่ตรงนี้
เออตะกี้เออเลิศฉีดละ อีกบ้านอีกบ้าน
วิ่งไม่ออก เจ๊มุดได้นะเจ๊
หมดแล้ว
บอกทาง
มันอ้อมมันอ้อม
อ้อม มันอ้อมมันอ้อมหุยยาเพื่อ
อ้อม
โอ้โหลง
จะยา
ลง
ยามาออกอะไรตอนนี้
กูฉีดยาโตนะครับ
เจ๊มันเฟดแล้ว
ฉีดโชว์เลยฉันจะถ่ายรูป ว้าย
ว้า
อีเหี้ยเอ้ยผีมามึงอย่าเพิ่งฉีด
อ่า
เออ
อ่า
นางจะขีดแล้วว่านางก็เลยแบบว่าเข้ามาจิ้มเล่นๆ
จะจิตแล้วทิ้ง
เจ๊ อุ้ย
ดังนั้นอลิซาอากิจะมาวีไม่ได้
พวกเธอเอาเขาไปไว้ไหนผีอะ
ก็ไปเก็บไว้นี่
<laughs>
อ้าว
แล้วเข้ากับกลุ่ม
พี่โซ หยุด
อะไรพี่นึกว่าไม่มีคนเปิดกล่อง
เลิกป๊อมีควาย
โอเคฉันไม่ไหวแล้ว
พี่โชว์กล่องล่างนะเออขอไม่ได้เหรอ
เหรอ ทำไมเหรอ
ขอไม่ได้กล่องล่างนั่นน่ะดูเล็งไว้ที่ไหนไม่ของเธอ นะ
อุ้ย
นะนะนะ
ก็ได้นะเอาไปเลยเอาไปเลย
อะไร เออได้นี่แหละ
ว้าย อีห่าเอ้ยมันเอาฉัน
เอฟเอฟเอฟ
อยู่บ้านตุ่ม
ออกมา
ไอ้ฟูอย่าเพิ่งไอ้
มุดไปไม่ได้เพิ่งใช้ท่อไปเมื่อกี้ นี่ลงน้ำเมือง
อะไร
ลงกระโดดตามมึง
นี่เขาอยู่ตรงนี้
กระโดดตามไปเลย
นี่เขาอยู่ตรงนี้เร็วๆเขาเอานี่พาชุดลูกเสืออยู่
โอ้
ขึ้นมาขึ้นมาเธอขึ้นมา
มาตีมเบล
งงมาก ล่าสุดจะว่ายน้ำแล้วหนึ่ง
ล่าสุดเอา
อ้อมอ้อมอ้อม
ล่าสุดเอาคัตเตอร์ไปแลกกับห่างแล้วกูงง
โอ้ยแล้ว มาว่าอยู่ตรงนี้ไม่อยู่ตรงนี้ไม่อยู่ตรงนี้ ว้ายว้ายอีนี่มันคิดว่ากูปวด มึงอย่าหนีนะอีสัตว์กูเอาจริงนะ
ไหนไหน
เอาเลยใส่เลยพี่โซใส่เลยเราใส่เลยป่ะ
ไม่เอาประคำไปเหรอ
เอาแล้ว
ฉันไปด้วยฉันไปด้วย
ว้ายโดนแล้ว อะไร
<laughs>
โดน
โอ๊ยโอ๊ยอีดอกทอง
ไม่หนีเถอะหนีเถอะ
มันรู้มันรู้
พี่
หนีเถอะตามมันเหมือนวิ่งไล่ตามไงก็ไม่รู้
พวกมึง รอด้วย
ไอ้ทำไมนี่ลงน้ำมาทำไมทำแบบนี้อะ
ลงก็ไม่กลัวค่ะ
กูโดนเมืองแล้วมึงจะเจอกูกระโดดดักนะ
เนี่ยแล้วมันก็หล่อโล
อ้าวเข้ามาข้างบนแล้ว
เอ้าตีใส่สินอีแม่เลย ตีใส่สินใช่ปะ
ใช่
บอกแล้วโง่เองเป็นไงล่ะผลกรรม แม่สาวน้อย แม่สาวน้อย
รัตนา
เอาจริงๆ น้องสาวอลิ
พี่ล็อกมงพี่ล็อกมง